วิธีการบิดเกล็ดพญานาคจากริบบิ้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นเรียนรู้การบิดเกล็ดพญานาคกันนะคะ อันนี้เราก็เริ่มต้นจากการนะคะ ตัดริบบิ้นนะคะ ในความยาวพอประมาณนะคะ ในความยาวพอประมาณ ไม่ยาวเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่สั้นเกินไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ ประมาณเกือบๆฝ่ามือในความยาวนี้ คุณไม่ได้วัดนะคะ แต่ว่าคุณกะเอาเนาะสำหรับความยาวของริบบิ้นนะคะ จากนั้นวิธีการนะคะ เริ่มต้นในการบิดเกล็ดนะคะ จากกระดาษริบบิ้นแบบนี้นะคะ ให้เราจับนะคะ ให้มือจับแบบนี้นะคะ จับ แล้วก็เริ่มต้นโดยเอานิ้วนะคะ เอาหัวแม่มือเนี้ยดันเข้าไปข้างหลังนะคะ ทำเป็นแป้นสามเหลี่ยมก่อนนะคะ ดึงมาเป็นแป้นสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็บิดงี้ค่ะ เอานิ้วโป้งดันไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ริ้วที่สองให้มารวมกันที่จุดศูนย์กลาง center แบบนี้นะคะ ริ้วที่สาม ริ้วที่สี่ ถ้าเราตัดริบบิ้นพอดีมันจะไม่เหลือเศษแล้วมันก็จะพอดีเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปตัดทิ้งนะคะ ความยาวโดยประมาณแบบนี้ เราก็จะได้นับจากตรงนี้หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกริ้วนะคะ แล้วเราก็ max ก็จะได้หนึ่งเกล็ดนะคะ เศียรพญานาค ต่อไป มือจับแบบนี้นะคะ นิ้วหัวแม่มือ แล้วก็นิ้ว นิ้วชี้นะคะ ประคอง ที่สองให้ไปรวมกันที่จุดศูนย์กลาง center นะคะ อันนี้เราสอนแบบช้าๆนี้นะคะ แล้วก็ริ้วสุดท้าย ถ้าเราตัดพอดีเนี่ยมันจะแบบเป๊ะเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งตัดแหละ ไม่เสียริบบิ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการบิดเกล็ดพญานาคแบบง่ายๆ จับแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ นะคะ ค่อยๆบิดเกล็ดไม่ต้องไปแบบว่าบังคับเขานะคะ โดยเกล็ดแรกริ้วแรกเนี่ยจะต้องอยู่ตรง center กลางฐานสามเหลี่ยมเนาะ ว่าถ้าเกิดเราล้นมา มันจะทำให้เกล็ดนั้นไม่ ไม่ได้วงที่สวยงาม อันนี้นะคะเราก็จะได้วงที่สวยงาม แล้วก็เป็นริ้วที่ค่อยๆบิดโค้งเป็นฝาหอย พยายามตัดความยาวโดยประมาณนี้นะคะ โดยประมาณนี้ไม่ต้องวัดนะคะ กะเอา นะคะ คุณจับแบบนี้ ปึ๊บ หมุนบิดมา นี่ค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าจะรวมกันอยู่ที่ center กลางหมดเลย แล้วเขาก็จะโค้ง เป็นฝาหอยเองนะคะ นี่สุดท้าย อันนี้แรกๆอาจจะยากนิดนึงสำหรับคนใหม่นะคะ เราก็ฝึกๆไปเดี๋ยวก็จะได้เองนะคะสำหรับเกล็ดฝาหอยแบบนี้ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราลองฝึกฝนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะคล่องขึ้นนะคะ ทำบ่อยๆ ก็จะคล่องขึ้น อันนี้ แล้วสุดท้ายนะคะ เราก็ขมวดกลับมาเป็น center กลาง มันจะ เอ่อ ใครที่ ถนัดนะคะ แบบนี้ก็จะได้ texture ของความโค้งของเกล็ดพญานาคที่สวยสดงดงาม แล้วก็มีขอบทองนะคะ ก็ยิ่งเน้นทำให้เกล็ดพญานาคนั้นมีความสวยเงางามมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ต้องใช้เกล็ดแบบนี้เป็นร้อยๆนะคะ เราก็ต้อง ฝึกเลย อันนี้คือเป็นแบบ ชิ้นที่วัดใจเลยค่ะว่า จะไปต่อไหมนะคะ หรือจะ อ่า มันอาจจะลื่นนะคะสำหรับริบบิ้น แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนฝึกฝนบ่อยๆก็จะทำมันได้นะคะ นี่นะคะ นี่เกล็ดพญานาคนะคะ แบบฝาหอยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะนะคะ คลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ค่ะ